ขอเจริญพรญาติโยม สาธุชนทั้งหลาย วันนี้ นิสิตปริญญาโทหลักสูตรสันติศึกษารุ่น 11 มหาวิทยาลัยธนากรธรรมธราโภ ได้มาเยี่ยม ผู้พิการในเขตพื้นที่ตำบลสวาย เราอยู่ที่บ้านสวายหมู่ 1เรามาเยี่ยมน้องกิตติพงศ์
บุญเสริม
บุญเสริม ท่านที่เห็นอยู่นี่นะครับวันนี้คือน้องกิตติพงศ์บุญเสริมอายุ 16 ปี
อายุ อืม
กับคุณแม่นะครับที่ดูแลน้อง
สวยเหมือนกันเนี่ย
ซึ่งพิการตั้งแต่เกิดมานะครับก็ สัมภาษณ์คุณแม่นิดหนึ่งน้องเขามีอาการเป็นยังไงบ้างตั้งแต่เกิดมาเลย
ตั้งแต่เกิด ก็เวลาไข้แกจะชักค่ะ
อื ม
ชักก็คุณหมอก็แนะนำก็ให้นอนตะแคง ตะแคงเคาะหลัง
อืมอืมอืม
ก็พอก็รู้สึกตัวก็หาย
อื
ค่ะ
มคุณแม่ใช้กำลังใจยังไงดูแลน้องตั้งแต่เกิดมาจนถึง16ปีเนี่ย ที่อยู่กับแม่มา
ก็ <laughs>
ลูกอะนะ ลูกอะนะยังไงก็ต้องดูอะ
จ้ะ
เออ
จะดีจะเลวก็ต้องรักต้องดูต้อง
จ้ะ
ดูแล
แล
จ้ะ ก็
อืม
ทำใจเนอะว่าเกิดมาแล้วก็ต้องดูแลให้เขาถึงที่สุดอะค่ะ
อืมอืม
ครับ
อืม
ตอนนั้นก็ท้อใจเหมือนกันว่าคุณหมอว่าไม่เกิน10 ปีเนาะก็
อืมอืมอืม
ดูไปดูมาก็ไม่เสียก็ก็ดูแลกันไปอะค่ะก็ดูเขาไปเรื่อยๆอะค่ะจนก็เขาจะหมด
เอ่อ อืมแล้วมีหน่วยงานไหนที่เข้ามาดูแลน้องบ้างกับครอบครัวของคุณแม่เนี่ย
ก็ มีแต่คุณครูศูนย์ศึกษาก็อนามัยค่ะโรงพยาบาลปรางกู
อนามัย อบตก็มาอยู่นะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทางจังหวัด
ทางจังหวัดก็มีแต่โรงเรียนนะคะศูนย์ศึกษาพิเศษจ้ะ
ศูนย์ศึกษาพิเศษนะ งั้นก็ให้กำลังใจคุณแม่นะ
จ้ะ
ก็เจริญพรญาติโยมนะที่เห็นคลิปนี้ถ้าอยากจะให้ความช่วยเหลือโดยตรง กับเด็กชาย ที่เป็นผู้พิการน้องอายุ16 ปีแล้วนะฮะที่เห็นภาพเนี่ยตัวเล็กๆแล้วก็มีคุณแม่ที่ต้องดูแลตลอด ทั้งวันทั้งคืนไปไหนไม่ได้ มีคุณพ่อก็ต้องทำงานหาเลี้ยงชีพดังนั้นฝากคุณโยมที่ประสงค์จะช่วยเหลือน้องสามารถติดต่อคุณแม่ได้ที่
พักบุญเสริมค่ะ
บุญพักบุญเสริมติดต่อขึ้นที่คุณแม่บุญพักบุญเสริม
จ้ะ ที่บ้าน
บ้านสวาย
บ้านสวายหมู่
สวาย
1
ตำบลสวายอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษ
โทรศัพท์หมายเลข
065 419 7374ค่ะ
นะก็ฝากญาติโยมนะที่ดูคลิปนี้แล้วก็สงสารน้องเขานะวันนี้ทางคณะพระนิสิตมาทั้งหมด4รูปนะมาทั้งหมด4รูปนะคุณโยมนะเรามีของที่จะมามอบให้พร้อมทั้ง CG ซึ่งเป็นอสม.
ประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสวายนะ เป็น อาสาสมัครที่ดูแลผู้ป่วยผู้พิการผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ตำบลสวายมาร่วมด้วย วันนี้ทีมพระนิสิตเรา
บิเตนะไอเดี๋ยวไอ
ก็ มีของมาเยี่ยม
เดี๋ยวป๋าล่ะ
ถึงจะมีอะไรไม่มาก
มอบให้น้องผู้น่าสงสารคนนี้
แต่ก็มอบให้น้อง นะคุณแม่นะ
อ่า จ้า
สาธุจ้า
คุณแม่เบอร์อะไรนะเบอร์โทรอะไรเมื่อกี้
เห็นแล้วสงสารฮะ
สาธุนะ
พวกผมต้องมาเอง
ศูนย์อะไรศูนย์อะไร
ก็ให้อายุมั่นขวัญยืนนะดูแลมีกำลังใจนะพระมาเยี่ยมพระมาโปรด
065 419 8384
นะ ก็สาธุนะโยมนะถ้าใครอยากทำบุญก็เจริญพรได้เลยนะ